ครับ มาเบิ่งครับ นี่เลี้ยงปูครับผม เลี้ยงปู เลี้ยงปูสร้างรายได้เป็นจั่งใดบุ เลี้ยงคือจั่งเขานี่ล่ะ มันสิมีรายได้คือเขาบ่ ครับ นี่หลังจากเลี้ยงมา เฮ็ดบ่อเลี้ยงมาก็เลี้ยงได้สักพักหนึ่งมันก็ไข่ออกลูกแล้วนะครับ ปูนี่ ออกลูกแล้วนี่ นี่ครับ ตัวนี้มันออกลูกแล้วนี่ นี่ครับ เลี้ยงปูครับ เป็นจั่งใดมันสิผ่านบ่ มาเบิ่งกันครับ ต้องใช้เวลาครับนี่ ปู มาตุ้มกัน เลี้ยง จับมาจากนาครับ ห้าหกตัวนี่ล่ะ ตอนนี้ก็ นี่ล่ะ เป็นไงสิได้บ่ นี่ล่ะ ปูเนาะ ปูนา เขาว่าได้รายได้หลาย มันสิแม่นบ่ คือเขาบ่ ครับ นี่ก็เฮ็ดบ่อน้อยๆ ครับ บ่อเลี้ยงปู ครับ แล้วก็อิฐขึ้นมาจักนี่นะ หน่อยหนึ่ง แล้วก็หามาให้มัน หาแนวมาให้มันอยู่ครับ หม่องมันอยู่ หม่องมันอาศัยครับ ก็เอาอิฐบล็อกนี่ล่ะ ให้มันอยู่ ให้มันอาศัยครับ แล้วทีนี้ก็เอาดินเอาหยังมาใส่ให้มันลูก ให้มันวางลูกวางไข่เด้อครับ บัดนี้ เดี๋ยวหน้าฝนหน้าหยังอะ ผมไปหาจับมาเลี้ยงอีก ยังไม่เป็นจั่งใด นี่ครับ ปูนาครับ สร้างรายได้อีหลีบ่ หามาเบิ่งกันตอนต่อไปครับ เนี่ย อยู่บ้านก็บ่มีหยังเฮ็ด ก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไปซั้นแหล้ว นี่ครับ ตัวนี้ออกลูกแล้ว มื้อนั้นมื้อวานก่อนนี่ลูกเต็มท้องอยู่ แต่ลูกมันไปไส นี่มีฮอดอึ่งตัวเนี่ย <laughs> อึ่งก็มีครับนี่ เฮ้ย อึ่งมาอยู่ได้จั่งใดนี่ ครับ ผสมพันธุ์กันเด้อ ฟ้าวออกลูกออกหลายหลายๆ เนี่ย ครับ บ่มีหยังครับ ก็ส่ำนี้ล่ะ เลี้ยงปู สร้างรายได้อีหลีบ่ มันสิประสบความสำเร็จบ่ เฮ็ดไป เฮ็ดเล่นๆ ไป นี่ โอเคแล้วครับผม เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนต่อไปครับ ว่ามันสิประสบความสำเร็จของผมบ่ครับ ฝากไลค์ ฝากกดติดตามนะครับผม